แต่ เมื่อมีการพูดหลายรอบอย.ก็ต้องแถลงอีกนะครับเมื่อวานทางเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานายแพทย์ไพศาลดั่นคุ้มนะครับก็ มีการชี้แจงนะครับเพราะว่าแบบนี้คุณอธิยาคุณผู้ชมมันมีรายการข่าวทางโทรทัศน์แห่งหนึ่งนะครับ ท่านก็ไม่ได้บอกช่องอะไรนะเอาว่าแห่งหนึ่งก็แล้วกันนำเสนอข้อมูลพาดพิงการดำเนินงานของอย.เรื่องว่าหาว่าทำนองว่าอย.เนี่ยไปกีดกัน การนำเข้าวัคซีนแล้วก็มีความไม่โปร่งใสในการขออนุญาตขึ้นทะเบียนอะไรต่างๆนี่นะครับก็มีการชี้แจงแบบนี้ว่าอย.นี่มีภารกิจปกป้องคุ้มครองสุขภาพประชาชนนะครับให้ได้ของดีมีคุณภาพและปลอดภัยภายใต้กฎหมายเรื่องวัคซีนก็เช่นกันนะครับอย.เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่พิจารณาคุณภาพความปลอดภัยและประสิทธิผลของวัคซีนเพื่อให้คนไทยได้รับวัคซีนมาตรฐานในระดับสากลที่ผ่านมาเนี่ยอย.เป็นหน่วยงานจัดซื้อวัคซีนโควิด
อืม
สิบเก้า จากขออภัยองค์การเภสัชกรรมเป็นหน่วยงานที่ได้จัดซื้อวัคซีนโควิดจากบริษัทผู้ผลิตนำเข้ามาใช้ในประเทศส่วนหนึ่งและอย.ไม่เคยปิดกั้นภาคเอกชนในการนำเข้าวัคซีนมีแต่เชิญชวนให้มาขึ้นทะเบียนด้วยซ้ำพร้อมกันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยยังได้จัดประชุมชี้แจงขั้นตอนการนำเข้าโดยมีผู้แทนจากภาคเอกชน
ค่ะ
ได้แก่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกลุ่มตัวแทนโรงพยาบาลเอกชนและบริษัทผู้ผลิตวัคซีนเข้าร่วมประชุม นอกจากนั้นนะครับมีผู้มาติดต่อเกี่ยวกับการนำเข้าและขอขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วตอนนี้ สิบสี่ รายแต่ยื่นเอกสารที่ให้อย.พิจารณาเพียง สี่ รายได้รับอนุมัติขึ้นทะเบียนแล้ว สาม รายอยู่ระหว่างการประเมินคำขอขึ้นทะเบียน หนึ่ง ราย นอกนั้นเป็นบริษัทและโรงพยาบาลเอกชนที่มาปรึกษาและขอรับคำแนะนำในการขึ้นทะเบียน สิบ รายแต่ยังไม่มีการมายื่นขอขึ้นทะเบียนวัคซีนแต่อย่างใดอย.ก็จะเชิญบริษัทผู้ผลิตวัคซีนทุกบริษัทมาประชุมชี้แจงแล้วก็เชิญชวนให้มาขึ้นทะเบียน โดยเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็อธิบายว่าตอนนี้อย.เขาเปิดให้ มีการขออนุญาตแบบออนไลน์คือไม่ต้องไปที่กระทรวงสาธารณสุขแล้ว นะมันจะทำให้การขออนุญาตเนี่ยเร็วขึ้นนะครับสามารถยื่นผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับไม่ล่าช้าแล้วก็โปร่งใสแล้วที่สำคัญคุณหมอก็ต้องอธิบายขนาดถึงขนาดนี้เลยว่าอย.ไม่มีผลิตภัณฑ์ของตนเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอย.ไม่จำเป็นต้องไปกีดกันยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
อืม
อย.ไม่ใช่เป็นบริษัทผลิตวัคซีนไง
ค่ะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนจัดหาด้วยนะคะที่สำคัญ
นะ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขที่สำคัญและข้อมูลที่สำคัญที่อย.ชี้แจงก็คือว่า ตอนนี้แม้แต่บริษัทเอกชนหรือโรงพยาบาลเอกชนก็ยังไม่มีเจ้าไหนมาขอขึ้นทะเบียนอะไรกับอย.เลย แล้วจะมาบอกว่ากีดกันไม่ให้เอกชนนำเข้าเนี่ย พูดไม่ได้
คือมาขอแค่ว่าขอคำแนะนำ
เพราะ มาขอคำแนะนำขอคำปรึกษาเท่านั้นเพราะอะไร เพราะคุณหาไม่ได้ไง เพราะคุณหาวัคซีนไม่ได้เพราะอะไรล่ะ
ใช่
เพราะว่าโอ้โหมันต้องย้อนกลับไปอธิบายอีกแล้ว
อ่า
หนึ่งคือ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะขายกันแบบรัฐต่อรัฐ เพราะจะต้องรองรับความเสี่ยงในกรณีของคนที่ฉีดวัคซีนแล้วได้รับ side effect คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปฟ้องเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขายแบบรัฐต่อรัฐมากกว่า และรัฐต้องยอมรับความเสี่ยงนั้น แล้วประเด็นที่สองก็คือเขาผลิตวัคซีนได้น้อยกว่าความต้องการ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการจะขายในเชิงพาณิชย์จึงเป็นไปได้ยากมากนะคะ ในตลาดในช่วงเวลาแบบนี้ของวัคซีน เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่เอ่อน่าน่าน่าจะไม่เข้าใจอะค่ะว่าตอนนี้เอกชนเนี่ยที่หาวัคซีนไม่ได้เพราะอะไร
คือแบบนี้ดีกว่ามันจะได้จบเรื่องกันไปคุณอนิยาคุณผู้ชม ถ้าโรงพยาบาลเอกชน หรือบริษัทเอกชนบริษัทไหนโรงพยาบาลไหนที่สามารถนำเข้าวัคซีนได้แล้วไปขออนุญาตแล้วถูกอย.กีดกันท่านเปิดแถลงข่าวเลย
อืม
คือไม่อย่างนั้นมันพูดกันไม่จบว่ากีดกันทำไมไม่เปิดกว้างทำไมต้องกีดกันเนี่ยตัวเลขเขาก็ชี้แจงผมไอ้ตัวเลขที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวเลขใหม่นะ
ค่ะ ค่ะ
เราฟังกันมาหลายรอบแล้วว่ามีมาขอยื่นเท่าไหร่นะ
อนุมัติไปแล้วเท่าไหร่
มา พิจารณาไปแล้วเท่าไหร่เหลืออีกรายหนึ่งเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการคือแต่ละเจ้าก็จะช้าเร็วไม่เท่ากันเพราะมายื่นก่อนยื่นหลังไอ้ยื่นก่อนต้องเสร็จก่อนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับและอีกสิบรายเนี่ยมาขอคำแนะนำเออเอ๊ะถ้าผมจะทำอันนี้มันจะทำคำยังไงนี่คือขอคำแนะนำแล้วถ้าเขาแค่ขอคำแนะนำเนี่ย มันก็ไม่ใช่การขออนุญาตคนละอย่างกันนะ อ๋อ
อืม
แล้วคุณจะไปให้เขาอนุญาตโดยที่เขายังไม่ได้ขออนุญาตอ่ะ
จะขออนุญาตอะไร เอ๊ะ จะขออนุญาตทำไมในเมื่อยังหาของไม่ได้
ยังหาของไม่ได้เลย
ค่ะแล้วที่มาขออนุญาตเนี่ยนะคะ
นะ
ที่บอกว่าพิจารณาไปแล้ว เอ่อ สามรายอยู่ระหว่างประเมินคำขอขึ้นทะเบียนหนึ่งรายเนี่ย นี่คือบริษัทลูก
อืม
ของผู้ผลิตนั้นๆเลยนะคะ ที่ได้รับ เอ่อ ที่ได้รับ เอ่อสิทธิ์ในการ
มอบอำนาจจากบริษัทแม่เนี่ย
อย่างเป็นทางการนะคะ อันนี้คือเขาก็มาขออำนาจ เอ้ย มาขออนุญาตจากทางอย.โดยตรง เพราะฉะนั้นนี่ก็มันก็เป็นคำอธิบาย เดิมๆอ่ะที่ก็น่าจะเข้าใจได้แล้วที่ผ่านมาอย.ยังบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการเชิญโรงพยาบาลเอกชนต่างๆมาชี้แจง
อืม
แล้วก็บริษัทต่างๆก็มาชี้แจงด้วยซ้ำไปว่าขั้นตอนกระบวนการมันเป็นแบบนี้ถ้าหาได้เอามาเลย
ฮะ
แต่มันหาไม่ได้แล้วเขาก็เข้าใจแล้วด้วย
ผมจำที่